ไหมครับ
Close เข้ามาเข้ามา
Closer.
ปกติเป็นคนไม่แพ้อะไร แต่แปลกจังทำไมต้องมาแพ้ใจคนอย่างเธอด้วย
โอ้ให้ผ่านไหมอ่ะทุกคนให้ผ่านเปล่าภารกิจแรกยัง
ยังเหรอ
อยากให้จ้องตามากกว่านี้เหรอครับอ๋องั้นเอาแค่แบบ
อ่า
main main point ก็ได้ครับผม
โอเคครับผม
ไม่แมวข้างหลังนี่คือ
มา ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง มานี่ก่อน มานี่ก่อน อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง มานี่มานี่ ผมขอเป็นพี่แล้วกัน
ได้
<laughs> ไอพี่
ปกติพี่เป็นคนไม่แพ้อะไร
เดี๋ยว ประโยคมันแปลกๆนะ
อ่ะทำไมล่ะ
ทำไมเติมพี่เติมพี่แล้ว
ทำไมล่
เขาจะ
มันเขินนะรู้
ะ
เป็นพี่ไ
ไหม
นะ
งมันได้ใกล้ชิด
ปกติพี่เป็นคนไม่แพ้อะไร แต่ทำไม พี่ถึงแพ้หนูนะ นะ ได้ไหม ให้ไหมสองคะแนน ต้องให้แล้วแหละ
พี่ว่าต้องให้แล้วนะ
ทุกคนทางบ้านครับ นี่ต้องถามแฟนๆทางบ้านดีกว่าว่าให้ไหม
ให้ไหมแฟนๆทางบ้านให้ไหม
ให้ไหมฮะ สองคะแนนนี้ผมขอละกัน
เออ
เออ
ผมว่าประโยคมันแปลกๆนะ
ถือว่า
เอ้ย
เขาเล่นนอกกติกาหรือเปล่า
เอ
ไม่ไม่ได้นอกกติกาเราเรียกว่าเราต้องจ้องตาอีกฝ่ายทำท่าแมวอ้อนแล้วก็ร้องเมียวเมียวอ่า
้ย
so no un <laughs> this is the thing that Noeul need to do uh, way to him. Okay, do you guys ready?
อันนี้นะ
ขู่ได้ไหม
เฮ้ยเขาจะขู่
โอ้เป็นแมวโหด เป็นแมวโหดเหรอ
เฮ้ย อ่ะมามา
หรือว่าแมวตัวนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เขาเมียวคิวๆต้องเกาคางด้วยหรือเปล่า
เอ้ย
เอ้ ยพร้อมพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
closer closer <laughs> ใกล้ใกล้มา
มาใช้หน้าที่การงานหลายครั้ง
งั้นเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเขาเป็นแมวใช่ไหม
ครับ
ผมเป็นแมวหรือผมเป็นคนดี
คุณ
ถ้าผมเป็นคนผมจะได้เกาคางอ่ะ
อยากอยาก
ถ้าผมเป็นแมว
ใช่ให้น้องบอยเป็นคนก็ได้ครับจะได้เกาคาง
อ่าโอเคครับผมโอ้ย
อุ้ยอืม <laughs> มีคนบอกว่าร้องเสียงแมวเบาจังเลย
เออเดี๋ยวผมถือไม้ให้มา
สองไม้เลยเหรอ
นี่แมวตัวนี้น่ารักไหมแมวตัวนี้น่ารักไหมครับผม
อืม
น่ารัก
น่ารัก
อยากอยากได้รับน้องกลับไปเลี้ยงที่บ้านไหมครับแต่มีแค่ตัวเดียวนะต้องแย่งกันหน่อยเอ้ยได้หรือเปล่าบอสให้ไหม
เออ ครับ
<laughs>
แมวเหรอเป็นแมว แมวแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าแมวมันน่าจะอ้อนได้มากกว่านี้นะ
อ้าว
เออแมวน่าจะอ้อนได้มากกว่านี้นะ
เอาแย่แล้วล่ะ อาจจะต้องมีแบบ เออนิดหน่อยหรือเปล่า เขาไม่ยอมให้ผ่านอ่ะโนอึน
แมวงอแล้ว
แมวต้องมางอแล้วอันนี้เขาเป็น action เสริมนะครับ
ครับเออ
เออ น่ารักมาก
แมว
เอาจริงๆ คือจริงๆ ที่บ้านก็มีแมวนะ
ได้ได้
แต่แมวภารกิจก็คือ สั่งให้อีกฝ่ายนะครับผมทำอะไรก็ได้
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรก็ได้เหรอ
ทำอะไรก็ได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง The mission is you boss นะครับ boss you need to order Noeun to do anything that you want and you will get one point. อื
Whatever he wants.
ม ใช่
ทำอะไรดีครับ
อยากให้ทำอะไรดีครับผม
อ้อนให้โนอื่นอ้อน
อ้อนอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้โนอื่นก็อ้อนอันนี้นอนอ้อนอีกเหรอเอาเป็น
เอาอะไรดีครับผม เต้น dance
dance ไหมไม่เอาเหรอ
ไม่น้องอื่นสนสิว่าอย่านะ อย่านะ
อ่าอ้อนไหมอ้อนไหม
อ้อนยังไง
Trouble make oh you mean dancing?
อ๋ อ
แล้วแต่เลยครับ อยากได้อะไร
เอาไงอ้อนไง
หรือจะร้องเพลงไม่ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้เขาเมื่อกี้เขาเป็นแมวงอใช่ไหมอันนี้เอาเป็นผมคิดถึงน้องเลนครับ
อ่า
อ่า <laughs> ให้เขาเป็นน้องเลนงอมาง้อพี่พายุมาง้อผมแล้วกันมาง้อมาง้อบอสแล้วกัน
เออ ได้
น้อง
เดี๋ยวเออผมขออนุญาตวอร์มช่องเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับผม
ต้องไล่ต้องไล่ต้องไล่
ต้องไล่ก่อน
ขอเดี๋ยวเรียกน้องเลนกลับมาแบบ
คีย์ไหม ครับผม
So Noeun gonna call Rain back to his mind and soul.
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราอ่ะเป็นโนอื่นก่อนเป็นโนอื่นปุ๊บเดี๋ยวเปิดมาปุ๊บเป็นน้องเลนนะหนึ่งสองสามปุ๊บ
พี่พายุ เลนบอกให้มารับตรงเวลาไง เลนรอนานแล้วนะ เนี่ยไอ้กายมันกลับไปแล้วเนี่ย
บอกให้งอไม่ใช่หรอไม่ใช่ดุ
<laughs> นั่นน่ะสิ
เป็นวิธีง้อไงเพราะว่า
อ๋ออ๋ออ๋อมันเป็นสไตล์ของคู่เรานะเออ
อ่าอ่าจ้าจ้าโอเคจ้าโอเคโอเคให้ผ่าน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 
จ้ะ ได้ไหม ให้ผ่านอ่ะโอเค น้องโนอึลทำได้นะครับผมก็บอสได้ไปแต่บอสได้คะแนนแต่โนอึลทำได้นะ
อุ้ย
บอสได้ไปอีกหนึ่งแต
ใช่เย้
ม
้
อ้าวเย้
ร้องเพลงหนึ่งท่อน feel ตกหลุมรักแบบสุดๆ เนี่ยโนอึลพี่ว่าโนอึลหนีไม่หนีไม่พ้นจากการไม่เต้นก็ร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เนาะ So his mission is he need to sing one song with very falling in love feelings and then and then he will get one point. Okay.
เอ่อขอเป็นท่อนเดียวแล้วกันเนาะ
ได้ได้เลยครับผม ใช่น้องน้องโนอึลร้องให้น้องบอสครับ
นี่ <laughs> มาครับ
บอสดูโชคดีมากเลยวันนี้
Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น
เดี๋ยวถ้าร้องต่อ
เย
ถ้าร้องต่อเนี่ย
เดี๋ยวสัญญาณจะโดนตัดหรือเปล่าเฮ้
้ ใช่อ่ะโอเคประมาณนี้ได้นะให้ผ่านไหมให้ผ่านไหมบอสให้ผ่านไหมได้แหละขอเอาฮะ
ให้ ขออีก
อีกเพลงเหรอฮะ
ขออีกไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเถอะพอแล้วเถอะอ่ะ
ท่อนสุดท้ายก็จะเป็นท่อนสุดท้ายเป็นอะไรนะ
ฉันจะบีบคอเธอ
<laughs> ได้ได้ได้อ่ะผมเอาให้ผมให้ผ่านละกัน
อ่า ให้ผ่านอ่ะโอภารกิจก็คือให้เล่นสลับ character พี่พายุกับน้องเรนนะครับผม This mission is uh, either of you have to switch the character of พี่พายุ and น้องเรนนะครับ and then you will get two points. ตอนนี้ผมน้องอื่นได้แล้วใช่ไหมอ่า
โดนแน่
เราจะให้น้องคิด situation อะไรขึ้นมาดี คิดเอาง่ายๆก็ได้ยังไงก็ได้ครับ
เอา เอา
เอาอะไรเอาอะไร <laughs> อ่ะอยากได้อยากได้อยากได้บท
อยากเห็นบอสอยากเห็นบอสพูด
ซีนไหน
โง่โง่โง่ครับ
อ่า
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหมอยากเห็นไหมครับ You guys wanna see that scene?
ไล่ก่อน ไล่
ตัวอย่างก่อนเหรอ อ่ะโดนเลย
ไล่ก่อน เอาเอาเป็นผมเป็นพายุก่อนเนาะกลับบ้านไปแล้วเราไปกลับบ้านไปแล้วไป
เอ๊ะบอก
อืม
โง่โง่โง่คำโง่โง่สองคำโง่โง่คอยดูนะ
เอ้ย
เด็กโง่คนนี้จะทำให้พี่ตกหลุมรักให้ได้เลย
เออ
อ่ะ
มาเลยน้องบอส
อ่ะน้องบอสตอนนี้ก็คือต้องเล่นเป็นน้องเรนถูกไหม
ก็แค่เด็กโง่คนเดียวหายไปอ่ะ กลับบ้านไปได้แล้วไป
อืม
โง่โง่โง่คำก็โง่สองคำก็ไม่มีสมองคอยดูเถอะเด็กโง่คนนี้เนี่ยจะทำให้พี่ตกหลุมรักผมให้ได้เลยยังไงต่อ
เอ๊ะ
แล้วพี่จะคอยดู
อืม
ทำไม่ได้อย่างนี้ปากพูดแล้วกัน
แล้วพี่ก็คอยดูแล้วกัน
อืม เอ
ได้ดิ
เออ่
อ นี น่ารักมาก อ่ะ ต่อไปภารกิจก็คือให้ทำท่าน่ารักตามโจทย์ พร้อมพูดออกเสียง งอนละ งอนละ แล้วก็เบิร์บบูฮาร์ปเอาจริงคือฉันทำมันไม่น่ารักเราละให้น้องทำโอเค
งอนละ
the mission is uh no one need to act cute as order and say งอนละ and love you ครับอ่ะ to get one point. You ready? Start with งอนละก่อนละกันนะครับ When you're ready.
งอนละ เอ้ยอย่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เบอร์บูฮามูมูใช่ไหม
เบอร์บูฮับ
เพิ่มมูมูเนี่ยเบอร์บูฮามูมู
เบอร์บูฮับ มูมู
พี่บอสครับ
เฮ้ย
หาผม
เบอร์บูครับ
เอ้ย
เอออะไรอะไรไม่ได้ยินเลยฮะ
เบอร์บูครับมูมู เบอร์บูไงเบอร์บูมูมูมู
พี่บอลไม่บอกหลักน้องกลับหรอ
เออเนี่ยเห็นไหม
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ประโยคอะไรนะถ้าไม่บอกรักกลับ
งอนละ
อ่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ๋อ
อ่าโอเค
เบอร์บูฮา
เอ อนี่เขาบอกหลักกลับแล้วนะครับผมอ่ะได้เราได้ห้าแต้ม
อ่ะ
โพสต์อิ
เพราะเรา
ตรงไหนดี
ทสี
ต้องติด
นะ
ม่วงสวย
เราต้องติดห้าที่
นี่ได้ไหมเป็นอุลตร้าแมน
โอเค
<laughs> อุ้ยรู้แล้ว
I will speak in English. The punishment is each point equal one post it that you can put on others' upper body.
ได้ไหมอยู่ไหม
Due to our product is skin supplement, so both of you have to look at each other imperfections and help taking off post it without using your hands. เป็นแมวพอดีใช่ไหมความตั้งใจของเรา
เป็นแมวครับผม อุลตร้าแมว เฮ้ย เฮ้ยขู่ด้วย
ดุมาก ดุอ่ะต้องเกาต้องเกาคาง
ได้ยินเสียงขู่ไหมฮะ
เออต้องเคิมด้วยแมวต้องเคิม
ฟึบอ่า
อ่ะครบห้าจุดแล้วครับทีนี้ต้องเอาออก
ครับเอาออกยังไงก็ได้
ใช่ห้ามใช้มือ
ห้ามใช้มือ
เป่าก็ได้ กินอะไรกันมาบ้าง
เอ้าหลุดแล้วหนึ่งอัน
จริงเหรอ
เย้
อ่าได้ได้เอาเหลือหนึ่งอันอ่ะ โอ้โหมันยากนะเนี่ย อันนั้นงับงับไหม เอ้ยออกแล้วเลยกี่อุ้ยออกออกไปหลายอัน
ยากมากนะทุกคน
ยากนะ
เรามาดูกันว่าโพสต์อิทกับผมผมอันไหนจะปิวก่อนก่อน
เอ้ยผมใช้มือได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ เขาใช้เสื้อฉลับออก เออออกแล้วอ่าอีกหนึ่งอัน
ผมจะเขาเรียกว่า โชว์ skill การเป่ากบ
อ่า
มา
ไม่ได้นะจะเป่ากบแบบนี้ไม่ได้นะ พี่ว่ามันมามันมามากกว่าแรงเป่านะ
นี่ เมื่อกี้ถือว่าซ้อม
<laughs> โอเค
อันนี้มันแกล้งเปล่าวะ
เราเรา เราซ้อม เอ๊ะเอ๊ะ
เออหมดแล้ว อุ๊ย
ตกลงไปในเสื้อแล้วครับ
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรฮะ
หรือว่าต้องเอาออกด้วย
โอ้ย
ไม่ต้องพี่ล้อเล่น <laughs> พี่ล้อเล่นอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปตาของโนอึลนะครับผมติด ที่น้องบอสนะครับน้องโนอึลได้สี่แต้ม
ได้เลยครับ
ครับผมสี่แต้ม อยากให้น้องติดตรงไหนบ้าง
ติดตรงไหนดีฮะ
ติดตรงไหนดีครับผม หัว
หัวใจ
หัวใจเหรอ
จ๋า
หัวใจ หุยปากเลยเหรอ
แมว หนวดใช่ไหม
แวก
ฮะ <laughs> แว็ก อุ้ยร้ายมากนะ ร้ายนะ
เตรียมแว็กแล้วนะน้องเป็นการทำทรีทเมนต์เข้าสปาแบบพิเศษตรงนี้ อ๋อเป็นหนวดแบบหนวดฤาษีเหรอ
รู้แล้ว อยากอยากให้ไว้หนวดด้วยเปล่า
อ่า น่ารักน่ารักจะตาย อ่ะในเมื่อเราลงมือติดด้วยตัวเองแล้วถึงเวลาเอาออกครับผม เราจะเป่ากบเป็นเขาไหม เราจะเอาคืนหรือเปล่าด้วยการเป่ากบ มีทั้งลมเป่าและน้ำ
อืม
เอาคืนครับ
อ่าได้ อืม มันไม่ออกจริงอ่ะ เออได้ไหมไม่ออก
นี่ขนาดช่วยแล้วเนี่ยเนี่ย
งับได้ไหม งับไหมโนอื่นงับไหมงับงับ ได้ได้ได้ไหมได้ งับ กึบ อ่ะลวกแล้วหนึ่ง เออแม่ แน่ แน่ อืม เย้ออกมาแล้วหนึ่งอันเหลืออีกสอง
อ๋ออยู่ตรงคางใช่ไหมอยู่ตรงคาง
ใช่อยู่ตรงข้าง เอาจริงๆดูดูบอสจอยนะจอยกับการแบบโดนกระทำนะ
ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ
อ่า
คางผมก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะ
เออ มันไม่หลุดสักทีเหรอ เก่าดี
คาง คางก็ไม่ก็คางก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะ พยายามแล้วนะ แต่ก็ไม่หลุด เพราะฉะนั้นต้องใช้ skill ขั้นสูงสุด ฮึม
งับเลย
ฮึม เชื่อว่า skill การเป่ากบของของคุณลีเขาน่าจะสุดยอดอยู่ เอ๊ะจะทำอะไรครับ
ฮะ เอ้ยเออ เออ
หายไปไหนแล้ว
ยัง
เอายังอยู่เหรอ
อยู่ เย้ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง แกล้งเหรอนั่นอะ เก่งมากสำเร็จแล้วตบมือหน่อย อ่ะถือว่าทุกอย่างนะครับสำเร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะครับผม
เมียบอกว่า <laughs> skill การเป่ากบก็ของผมก็เหนือกว่าโนอึนอยู่นะ ใช่ไหมอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็หลุดไปอันหนึ่ง
อ่ะ ถูกเพราะว่า เราเป่าออกหลายอันใช่
ใช่
ผมติดแน่น
ติดแน่นเหรอ
อ่ะติดแน่นติดแน่น
อื ม
เหมือนความรักเหนียวหนึบติดแน่น
เฮ้ย
นะเอ้ย